ค่ะ เราจะพาไปชมแปลงที่ว่างนะคะ ที่อู่ทองไฟฟ้าเข้าแล้วนะคะ แปลงอู่ทองไฟฟ้าเข้าแล้วค่ะ สองไร่เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ไปเลยค่ะ อ่า มาถึงแล้วค่ะ แปลงที่ว่างอยู่แปลงนี้เลยค่ะ ขนาดสองไร่นะคะ มีหลักหมุดแล้วค่ะ นี่คือหลักหมุดนะคะ หลักหมุดชัดเจน จากเสาสีแดงนี้นะคะ ไปถึงเสาสีแดงตรงข้างในนะคะ เดี๋ยวหนูซูมให้นะคะ เสาสีแดงตรงช่วงโน้นนะคะ ที่มีธงแดงนะคะนะคะ จากตรงนั้นนะคะ สุดตรงนั้นเลย มาถึงเสาที่เราแจ้งนี้นะคะ กว้าง หกสิบสี่ เมตรนะคะ ส่วนแนวลึกนะคะ ลึกติดเขต ตรงนี้นะคะ ห้าสิบสอง เมตรนะคะ แล้วก็ไปถึงเสาแดงทางโน้นนะคะ เสาแดงตรงโน้นนะคะ ช่วงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้มาถึงเสาแดงตรงนี้นะคะ หกสิบสี่ เมตรนะคะ หกสิบสี่ เมตรนะคะ แนว แนวกว้างนะคะ จุดนะคะ อยู่ใกล้เพื่อนบ้าน เช่นเคยนะคะ เพื่อนบ้าน คือตรงนี้นะคะ เพื่อนบ้าน จ้า ทางเข้า เขาดีตรงที่ว่าอยู่ใกล้วิวเขานะคะ อยู่ใกล้วิวเขานะคะ แปลงนี้ ที่นี่อยู่ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทองนะคะ ทางเราขยายไฟฟ้าเข้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังขยายท่อประปานะคะ เพื่อที่จะเข้ามาในแปลงให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือสองไร่ที่ว่าง ว่างแค่แปลงเดียวนะคะ สองไร่ที่ว่างนะคะ สวยงามค่ะ ถนนกว้างห้าเมตรนะคะ ลูกค้า ถนนกว้างห้าเมตรนะคะ รถสวนทางได้ปกตินะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้กรุงเทพ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเท่านั้นค่ะ สนใจนัดชมที่นะคะ โฉนดใกล้ออกแล้วนะคะ รังวัดเรียบร้อย ไฟฟ้าเข้าแล้ว น้ำเข้า น้ำกำลังดำเนินการนะคะ กำลังขุดร่อง คือไวหน่อยนะคะ แปลงนี้ สนใจโทรนัดชมที่ค่ะ สองไร่ราคาหกแสนนะคะ สวัสดีค่ะ